มื่อก่อนเนี่ยหนิงก็คิดว่าน้ำที่อาบทุกวันเนี่ยมันสะอาดอยู่แล้วค่ะทุกคนแต่ที่ไหนได้ ทุกคนหนิงจะให้ดูตัวกรองของหนิงเนี่ยคือแบบเหลืองมากดำมากแล้วก็มีกลิ่นสนิมด้วยนะใครที่เอ่อผิวแพ้ง่ายเป็นผดผื่นเนี่ยหนิงแนะนำเลยว่าลองใช้ตัวกรองอาบน้ำของ Philips ดูนะคะทุกคนคือหนิงเนี่ยใช้สองตัวนะก็จะมีของ Philips กับของเอ่อลาล่าเพอร์แคร์นะคะทุกคนแต่ตัวเนี้ยหนิงแนะนำเลยคือ feel ในการอาบน้ำเนี่ยมันแบบสะอาดมากคืออยากให้เพื่อนๆลอง ถ้าแบบอยู่ใกล้กันเนี่ยอยากจะให้แบบลองมาอาบน้ำห้องหนิงดูนะคะทุกคน ตัวเนี้ยจะเป็นตัวกรองอาบน้ำสามชั้นนะคะทุกคนกรองสนิมกรองคลอรีนแล้วก็ทำให้น้ำที่เราแบบใช้อาบทุกวันเนี่ยมันสะอาดมากทุกคน เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะว่าติดตั้งไปแล้วเนี่ยน้ำมันจะไหลเบาหรือเปล่าทุกคน น้ำไหลแรงเหมือนเดิมนะ ใครที่ไม่เคยใช้เนี่ยหนิงแนะนำเลยกดดูรีวิวในตะกร้าหนิงก่อนได้ ซื้อตัวกรองอาบน้ำของ Philips ไปเนี่ยก็คือใช้ได้นานมากค่ะทุกคน สี่ถึงหก เดือนก็คือแบบใช้คุ้มอ่ะใครสนใจเราหนิงแชร์พิกัดไว้เหมือนเดิมนะตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือค่ะ